นี่คืออัน งัวกินบ่นี่น่ะ
แม่นงัวกิน
โอ้สบายดีน้องหนิงเด้อ
สบายดี
โดย <laughs> งัวกิน
งัวกินใบ
ยังเหลือแต่เครือมัน สิปลูกช้อนอีกบ่พวกนี้
บ่
ยาอะไรดิ
อย่าละ สิปลูกอยู่ไร่นาพู้นแหละบัดนี้
ปลูกอยู่ไร่นะ
แม่น
ปลูกอยู่ใกล้เฮือนบ่พรพุ่นบ่
โดย
ใกล้น้ำแน่เนาะอยู่น้ำนี่ย่านมันบ่กุ้มเนาะ
เริ่มบกไปเรื่อยๆกัน
กินได้เถื่อหรือบ่ปลาน้ำนอง กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะเบิดสุหม่องสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อยู่ป่าอยู่ร้อนในมื้อนี้พี่น้องนี่พี่น้อง ทุกคนคือจะจำได้เนาะพี่น้องเนาะ กอไผ่ มาหาทางน้องนิงอยู่หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ ย่างอยู่คันนองผมมาบัดนี้ ต้นมักตอกมักแตงเพิ่นจนห่วง <laughs> จนนั่นเบิด โอ้ข้างมัน ข้างมันเฮ็ดข้างมันดีนี่ ปลูกช้อนนี่ก็ได้เด้นี่ มามันนี่จนเบิดเลย มายังตัวนี้คืออัน งัวกินบ่นี่น่ะ
แม่นงัวกิน
โอ้สบายดีน้องหนิงเด้อ
สบายดี
โดย <laughs> งัวกิน
งัวกินใบ
ยังเหลือแต่เครือมัน สิปลูกช้อนอีกบ่พวกนี้
บ่
ยาอะไรดิ
อย่าละ สิปลูกอยู่ไร่นาพู้นแหละบัดนี้
ปลูกอยู่ไร่นะ
แม่น
ปลูกอยู่ใกล้เฮือนบ่พรพุ่นบ่
โดย
ใกล้น้ำแน่เนาะอยู่น้ำนี่ย่านมันบ่กุ้มเนาะ
เริ่มบกไปเรื่อยๆกัน
กินได้เถื่อหรือบ่ปลาน้ำนอง
บ่
ฮะ
ยังบ่ได้ตึกแต่โดน
บ่ได้ตึกแต่โดนแล้ว
โดย
ใหญ่แต่แล้ว
น่าจะใหญ่แล้ว
<laughs> ปลาเพิ่นว่าเพิ่นปล่อยปลาหลายได้ปีนี้พี่น้อง ที่ว่าสิมากินปลาน้ำหน้าเพิ่นอยู่บ่มีเวลามาจักเทื่อ มาก็แต่อันมักแตงเนี้ยหากับเป็นชายหลอกฟางเนาะ
โดย
มาวันนี้เราจน ห่วง นอนอยู่ใช้เมื่อคืนนี่
นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้าน
โดย
จะเมื่อค่ำบ่
มืดชุ่มและฮอดเฮือน
มืด โอ้ ให้เขาไปหาเบิ่งอยู่เพื่อนน่ะคือบ่เห็นใต้พื้นใต้ไฟ
ยังมาบ่ฮอดเฮือนละ
ถามทาแม่อยู่ว่าเห็นบ่น้องหนิงย่างผ่านตรงนามานี่ เราว่าบ่เห็นนะมื้อนี้นะบ่คำมื้อใดคำมานอนเฮือนน่ะปกติสิเห็นอยู่เราเดียวออกตรงนา คำเจ้าเมื่อเจ้ากับเมื่อทางตรงนาคือเก่าบ่
โดย
โอ้ แสดงว่าอ้ายไปก่อน อ้ายไปก่อนเจ้า กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังอยู่ ยังเช้าอยู่เนาะ
แม่
<laughs> ไปนั่งอยู่เตียง ว่าจะพิงแดดบ่ <laughs> เห็นว่าจะพิงแดด อ๋อ เพื่องนี่บ่ได้ใส่ห่างเด้อบ่น้องนี่
บ่ได้
ป้าไว้แบบนี้เลย
โดย
หนาว <laughs> หนาวพี่น้อง ก็หนาวแน่แหละยามหนาวอะ ยามหนาวก็หนาวแน่แน่ เพิ่นเอิ้นหยัง <laughs> สิไปอันพากันไปบุญบ่
เขาอีแม่น่ะสิไป
โอ้ทางเม
โดย
เจ้าเลย
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
แม่
ข้ามีบุญนี่ไปจังมือละ
ไปทอเมื่อวาน
บ้านนี่ไปบ่
โดย
เจ้าไปบ่
ไปกลางคืน
ไปกับไผน่ะ
แม่น้องลาวเพิ่นชวนไป
มื้อนี้ก็สิไปอีก
ทางเบิ่งได้เสียเลยไป
<laughs> ปีหนึงมีเทื่อนึงคือว่าได้พี่น้องเอ้ยงานน่ะ อ้ายก็ว่าสิไปอยู่ตอนพุ่นแหละ รอบแดงๆพุ่นแหละสิไป บ่หนาวบ่ไปตอนคืน
หนาว
<laughs>
ขี่รถน่ะหนาวซะ
เอารถไถนี่บ่ไปนะ คือหลายคนแทนมา
แม่ เอารถไถนี่แหละ
รถไถ
โดย
ไผขับจ้ะ
เทื่อกับพ่อน้องดาวอะพ่อน้อง
อ๋อ พอน้องไปบุญก็ขี่รถไถไปนำกัน
โดย
อ๋อไปหลายคนว่าง่ายๆใช่เนาะ
แม่นไปกลางเว้นกลางคืนเพิ่นบ่ได้ไปเด้
ไปตอนเว้น ไปเบิ่งพี่น้องเนาะไปเบิ่งคน คนก็คนหลายอยู่ว่าเมื่อวาน
ก็หลายอยู่
ปีนี้กับปีกายนี่ปีใดคนหลายกว่ากัน
ปีกายนี่ก็หลาย
<laughs> เพราะว่ามันมีงาน เขาเริ่มก็แต่วันที่27พุ่นอ้ายไปเทื่อหนึ่งได้หากคนยังมาลายมันได้มือวันที่27ให้พาน้องบิวตี้ไปเที่ยว แต่มันจะมีของเด่นของหยังเด็กน้อยอยากไปเด่น ได้ยังไปบุญ ได้เสือนี่บ่
สิได้หยังบ่ <laughs> บ่
ฮะ เห็นว่าชื่อเสืออันแขนยาวนี่
ไปหาเลาะเบิ่งนี่แหละ
ไปหาเราเบิ่งซื้อ
เลย
ไปเด่นเนาะไปเปิดหูเปิดตา
แม่น
ไม่ได้ไปดนๆไปเท่านึงคือว่านะ <laughs> ดนๆไปเท่านึง อ้าวน้องหนิงตัวแล้วนี่ว่าเมื่อคืนนี่ไป พากันไปเจาะเบิ่งกับมันน้องวิวตี้อยากเล่นไปน้ำพอรถ ไปเจาะเบิ่งแล้วบ่เห็น สงสัยมา ว่าสิมาแล้วยันข้านย่างนะอันนี้ว่า <laughs> เมื่อค่ำมาดิเจ้าเมื่อกันเนาะแต่ละมือ
เลย
บ่ย่านบ่เมื่อค่ำ
กะย้านอยู่
เพราะว่าย่างนำทางนี่คือนั่นคือว่าแล้วบ่ได้ลงแถวทางท่าหอนี่บ่ได้ไปทางนี้เนาะ
แม่
ลัดทุ่งนาไปก็ ข้ามห้วยไปก็ แม่นฮอดทุ่งนาแหละเนาะ
เทื่อเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นำเถียงกับเมื่อค่ำ
เพิ่นจงทางไว้ให้ออกอยู่บ่ซะน้ำมัน บ่นั่นน้ำเขาบ่คำมีตะไคร่
มีอยู่
มีทางออกอยู่เนาะ
เลย
โอ้ พอน้องไปบุญบ่ได้นั่นได้บ่ บ่ได้ไปหาเงินได้บ่
เพิ่นก็ว่าสิไปอยู่
โอ
พัง้เบิ่งหั้นละ
เพิ่นเฮ็ดวัดบ่ไปบัดนี้
เพิ่นว่าสิเฮ็ดนั่นแหละ เพิ่นก็อยากไปแน่บ่อยากไปแน่เพิ่นคิดฮอดลูกหั้นแหน่
โอ้ ดึงนะเนาะมาอยู่เฮิงนะ
เลย
มาอยู่เฮิงดึงกับลูกกับหยังนะ อยู่เฮิงดึงกับลูกกับหยังนะเลยบ่อยากไป คือว่าแนะ เอาไปบ่น้องไปบุญไปบุญกัน
น่าจะไปนะ
<laughs> เล็กหน่อยเนาะ อยากไปอันเบิ่ง ไปตั้งมาสู่ไปบุญบ่น้อง
โดย
อ๋อ มันมาตลอดบ่
หากะมามื้อนี้แหละ
<laughs> น้องมาบุญยางมาเด้อ มากับแม่ตู้เพิ่น มา
เพิ่นได้เพิ่น
มา มา
เอาน้องใบบุญให้เบิ่งเด้อเอา
<laughs> ไปอุ้ม
พ่อเพิ่น
อุ้มอุ้ม
เอาน้องใบบุญเด้อเอาไป
ยาก
ฮ่าบ่อยากอยู่น้ำบัน
หาไปสิให้
นะ
ไป
บ่อยากอยู่น้ำน้อยใหญ่แหละเนาะ มามาบายดีปะลุงมาถูยามา
อะไร ไปแม่ลูกไป
ยัง
ไปลูกละไปไป
เจ็บปากบอกคือน้ำลายเหยนะ
จักย่านอยู่น่ะบ่ได้ส่งเบิ่งพ่อเพิ่นเบิ่งคืนเบิ่ง
แต่หุบหลังแก้ว
เจ็บปากบ่
<laughs> ไอ้ไปว่าเอาใบบุญเข้าน้ำเด้อว่า
<laughs>
อยากเบิ่งว่ะ
ยาน
ตายแล้วกันบัดนี้เพิ่นก็บ่เห็นแน่เนาะ
เอ้า ช่างย่านแท้แต่เก่าคือว่า อยู่น้ำอยู่
ไปลูกไปเด้อพาไปเด้อ
น่าแล้วเท่านั้นบาด
เอาใบบุญเข้าน้ำแน่อยากเบิ่งน้องใบบุญแน่
จะว่าจักว่าสิไปบุญบ่อยากมาน้ำมาจักอันนี้
น่ะ
ไปบุญปะ
ไปบุญเด้อลูกเด้อ
ไป
เด้อ
จักบ่จักบ่ ย่านเฮาบ่จักบ่ได้เห็นเถิง มา มาลุงมา
ตายแล้วกัน
<laughs> ย่านเฮาได้อันนี้นะ
บ่ไล่จะคลิปหรอก
บ่ได้เห็นเถิงเด้
เราว่าเอาใบบุญน้องใบบุญเข้าให้ในเด้อเราว่าน้ำน้องนี่
บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นโดนย่าน
ใหญ่ทำไดเราว่า นี่นะบ่ดึงบ่
มา มาพี่
ไป
มาลุงมา
ไป ไปลุงวีไป
มา
ลุงวีเด้อน้ำลุงวีเด้อเพิ่นจะได้เงินซื้อขนมบ่ได้จะไปบุญนะไปจกถุงลุงวีไป
<laughs> มา
จกถุงลุงวีเด้อ
มา
ไปไป ไปไป
แล้ว
ย่าน
ไปนี่
ย่านแล้วบ่ได้เห็น
จกถุงลุงวีนี่
บ่ได้เห็นโดนนะ
ไปไป ช่างเป็นเนาะอีนี่ก็ได้มึงไงซุ
<laughs>
นี่มามีอยู่น้ำไผ่
อยู่แต่น้ำเมตู้บัดนี้ดิ
เอ้ย เอาน้องใบบุญเข้าในเด้อว่าใหญ่โตซำใดว่าบัดโบเอาเข้าเนาะ
ติดเมตู้ โอ้ <laughs> ติดเมตู้เลย
เอาวิ่งอ่ะ
บ่อยากอยู่
เอา
ฮะ
หนังงัวมาได้พุ่นงัว
ไปเอานมเอานมนะ
อะไรงัวไปไปไป
แต่น้อยสิให้แทบนั้นนี่ยาแล้ว
เป็นเนาะ
บ่อยู่น้ำ
ตะ
ยันว่าให้
เห็นเนาะ
เป็นย่านละแนมเป็นตั้งนั้น
<laughs> แล้วจ้าคนใหญ่บ่เห็นแล้วนี่
เนาะ
โทรมาบ่ได้น้องใบบุญเลยว่ะ ใหญ่ซำใด
แม่ผู้เฮ็ดเทือนให้เด้ซะบ่ได้เห็นจักเทื่อซ้ำบ่จัก
เห็นอยู่นั่น
เปิดกล้องบ่
เปิด ใบบุญใบบุญแน่บ่แน่น่ะ ใบบุญเลยบุญอยากได้อะไรบุญได้ยังว่ะ เราโทรมาอยู่
มันหนาวเนาะเริ่มลมเริ่มนั่นเลย
ไปจะไปบ่ได้ได้ปตาได้บ่เห็น
วะ
อยากได้หมักแตง
อยากได้หยังบัดอยากได้หมากแตง งัวกินเบิดแล้ว <laughs> งัวกินเบิดเลย หมากแตงเพิ่นก็ได้ ขายบ่พวกนี่มันเป็นพร้อมกันในหลาย
ไม่ได้ขายเป็นรุ่นเดียวนะ
มิด เป็นรุ่นเดียวเลย
โดยหมากมันบ่ค่อยหลายนะ
โอ้หมากบ่ค่อยรก
โดย
เป็นแนวใดเนาะ ปกติคืออัน หมากดกแท้หมากแตงหน่วยน้อยนี่ แตงนี่ปกติหมากนั่นสิได้เด้
มันปลูกธรรมดาวะ <laughs> หมากมันก็บ่รก
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
ใช้แต่ปลูกมันแหละ
รอบเดียว
โดย
ใช่รอบเดียว ปกตินี่เรา บ่อยากเห็นจะอุ้มบ่คือว่าในใดน้องใบบุญคือว่าญาติอายบ่
ให้อุ้มมาแล้วแต่เก่า
แต่ญาติแน่บ่อยากเนาะบ่เห็นมาเรื่อยเนาะ
โดย
บางมาบางหันบางตอนมาดูหัน บ่นั่นปานใดพี่น้องคือว่าเรายังน้อยอยู่ นี่เราใหญ่เลย ทางเฮือนเพิ่นบ่ได้มีการต่อเติมหยังขึ้นเลยบ่
ยังอยู่
จักได้บัดนี้ทางแห้งนี่เนาะ
โดย
ทางมันแห้งมันหยังนะบางที เพิ่นอาจสิเพิ่มเติมหยังขึ้น โอ้ทางคู่หูเพิ่นก็ย่างออกมาแล้ว <laughs> แสดงว่านัดกันไว้หลายคนอยู่ได้นี่ แสดงว่านัดกันไว้หลายคนอยู่ได้ผู้ทั้งคู่หูเจ้าก็ย่างออกมาได้ทั้งน่ะ
มันชวนกันแต่เมื่อวานนี้วะ
ไก่เขาขับไปถิ่มก่อน แต่ก็อยากไปมันมีรถ เฮ้ย ผมกินเลยมันคือยอดว่ะ
เอาเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ชานผู้ขับรถนี่ พอน้องดาวนี่
ไปอยู่ของเพิ่นศิลามาไปบุญ
โอ้
ลาบาเฮ็ดให้ครึ่งนึงแหละยังมาไปบุญ แล้วก็สิไปบุญกันนานก็
เฮ็ดงานเครื่องมือ
แม่ถึงมือ แจ้งไปแน่พรเด้อ บอก
พ่อน้องไปบุญบ่พาไปนะ
จักก็ว่าพี่อ้ายไปแต่ก็ย่าเพิ่นน่ะ
ของพ่อน้องบุญครับพอดีมาปะคนใจฮ้อนเจ้า
อุ้ยบ่ไปนั่นนะกู <laughs> เอออยากมาน่ะมาเลยน่ะ
เราอยากมาไวบ่
ใจบ่คือหมู่เลยน่ะ
ไปเลยอยากมาไว
มาน่ะมาเลยได้น่ะไปถามมันเลยเห็นบอกมันไปนอนตามเพลงมัน
ทางเงิน
ให้ลุงวิ
ไปปิดนะไปปิดไว้นะเต็ง
เอาวิบ่ เอาถุงยางมา
นี่กะโหลลงไปแล้วก็เอามาใส่ถุงยาง
ลุงยังจะไปทางหน้าต่ออีกได้นี่ ลุงไปทางหน้าต่อ
ไปทางหน้าต่อ
กี่ว่าสิมาแวะตอนแรงว่ายันบ่พอ ยันว่าพากันไปตอนแรง
โอ้ยจักก็มาเวะตอนแดงก็ไล่เนาะ
ยันว่าอันนั่นเด้อยันบ่พอคนแน่ก็เลย
พ่อแล้วไปบุญนะหามันจะมาคำมามึง
มาตอนเช้า
เมื่อนี้
พุ่นน่ะบ่แดงพุ่นน่ะบ่แดงสิไปอยู่บ่แดงสิไปเด่นอยู่
ไปบ่
พาน้องๆไปเที่ยวก่อน
แม่นเนี่ย
เขาอยากไป
<laughs> พาน้องวิวไป
อยากไปเด่น
ไปกังเว้นยาหรอกยากน่ะ
นั่นเว้นหันได้เด็กน้อยเขาก็ไปแบบพอดีนั่นจังน้อย
โอ้ยกูจะว่าสิมาให้มึงถ่ายให้พ่อใหญ่เบิ่ง <laughs> เบิ่งน้ำไหลใบบุญเด้อใหญ่ทำลายเราว่ะ
<laughs> น่าย่านเด้บ่เห็นเขาเรื่อย
โอ้ยได้แล้วพ่อตาบ่เห็นแล้วบาด อ้าวยังบ่าวบุญนี่เข้ามาหาพ่อเพิ่นอยู่ ไปเข้าคลิปบ่าวพ่อไป
บ่ บ่บุญสิเข้ามามื้อนี้
บ่ฮู้นำเพิ่น
อ๋อ
บ่าวบุญเข้ามาอีก
คือสีดมๆมาเลย
หนาวบ่
หนาวอยู่
<laughs> หนาวแล้วมันลม ปานนั้นนอนนั่นติ นอนอยู่เถียงหลังนี้บ่เจ้านอน
นอนอยู่เรือนน้องใบบุญ
อ๋อตอนนั้นเด้ซะ ตอนนั้นพ่อน้องดาวบ่ได้มานอนพี่ เรานอนอยู่พุ่นบ่
เจ้าเพิ่นก็น้องลาวนอนกับแม่เพิ่นสองคน
เดี๋ยวว่านอนอยู่เถียงนี่แฮ่งสิเย็นแน่นอนอยู่เถียง นอนอยู่พุ่นใครแน่ เมื่อผู้เดียวบ่เมื่อคืนคืนนี้
โดยเมื่อคนเดียว
โอ้ ยันพ่อน้องใบบุญนั่นได้จะพาไปเรามีหมู่ ยันหมู่เราอยากไปนำเราพาเมเราไป ไอ้เข้ามา ไอ้เข้ามาแล้วเข้าแล้วบ่ไอ้เข้ามานี่ไอ้ดื่มนี่ ท่านได้แล้วบ่ ตอนไอ้มาอยู่นี่
แต่จำบ่ได้
<laughs> ลืมเลยเนาะนะ มันเจอกันน่าสิได้ ยังอยู่เจ้าเกี่ยวเข่าอยู่บางนั้นเนาะ น่าสิแม่นแหละแม่นบ่
แม่น
เนาะ
โดย
เกี่ยวเข่าอยู่ฮะ ตอนมักแตงยังนั้นถือว่านะมามันนี่จน เดี๋ยวเขาเต็มบ่เราหน่อย
บ่ได้ขึ้นเบิ่ง <laughs> มีแต่เขาอีแม่นั่นแหละ
<laughs> เขาได้เขา60ติ
โดย
60เกือบเต็มพุ่นแน่เนาะเราหน่อยเพิ่น
เพื่อเทียนหยังก็ได้70
โอ้นะว่าบุญแม่นแล้ว เราก็มาตอนเช้าคือกันเนาะ ว่าบุญสารวัน เว้านานตายอันนี้คนเฮานี่เนาะ <laughs> เว้าชื่อหากระจบเมื่อกี้นี่มาเลย เราสิมาเบิ่งเจ้าเพิ่มเติมเพื่อนว่าพรนี่ไปจักบ่
โดย
เบิ่งเหตุงานเพิ่มเติม พ่อน้องนิวพี่น้องเลย รอบ อาจจะเป็นรอบช่วงมันภาคบ่ายพุ่นมาจักเพิ่นสิพาไปบุญบ่
น่าจะแม่น
เนาะเพื่อเราเลิกงานมารอบเที่ยงเนาะ
โดย แม่น เผื่อมาก็ค่ำแล้ว
เข้ามา ไปมื้อนั้นน่ะไปตอนแรงบ่พากันไปตอนแรงบ่
โดย
ตอนแรงได้คนหลายไปตอนเว้นนี่ฮ้อนแดด ไปสีค่ำๆมันบ่ฮ้อนแดดปานใด นั่นพี่น้องเลย ช่วงนั้นคือเห็นนั่น พอเพจกับจันบอยเนาะเข้ามานี่เนาะ
โดย
พอเพจกับบ่าวจอยเพิ่นเข้ามาหาทางน้องนี่มาหาอยู่หน้าพี่เหรอ
แม่นอยู่นานี่แหละ
อยู่หน้า มาอัปเดต FC เบิ่งพี่น้องไงเนาะ ก็มีหลายคนก็ยังเงิน คิดฮอดคิดถึงอยู่บ่เห็นเฮามาถ่ายเรื่อย แต่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาแล้วก็ได้มีเวลาก็สิเข้ามาตอนนั้นคิดว่าสิเข้ามาช่วงเงินหมักแตงเพิ่นใหญ่ช่วงหมักแตงเพิ่นนั่นน่ะสิเข้ามาแล้วจัง หมักแตงเลยว่ะมาวันนี้โดนหมักแตงห่วง
ใหญ่นำบ่ทันแต่น้องดาวผิด
แม่ มันนั่นอยู่บ่อนหมอนี่เด้มันถึกหมอเจาะนี่ บ่ได้มานั่งเรื่อยไปจักปานใดไปจักอยู่นี่บ่
บ่ได้นั่งได้ปานใด
เพราะว่ามันแบบว่าคือบ่อยากเป็นคือเก่าปานใดหั้นนะ <laughs> ตอนนั้นคือมาเท่าใดเห็นอยู่แต่อันแถวๆนี้ ช่วงนี้ก็มันนั่นก็แม่นอยู่แต่ทางเฮือนบ่พรเนาะ
โดย
อ่ะ นั่นเลยพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาเงินทางพ่อเพิ่นฝากมา ให้น้องนิงก่อนพี่น้องพ่อเพิ่นได้ไปบุญไปหยังมาได้ สิไปบ่คือบ่ไป
บางเทื่อก็ไปบางเทื่อก็ไปฟังเบิ่ง
<laughs> ฟังเบิ่งเนาะ
โดย
เนาะพี่น้อง น้องนิง
ขอบใจเด้อ
มีแต่น้องนิงขอบบุญขอบคุณพ่อเพิ่น
โดยกะขอบคุณพ่ออยู่ฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกให้พ่ออยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีพันล้านให้ลูกมาส่ำใดก็กลับคืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อให้ลูกมาส่ำใดก็กลับคืนหาพ่อให้ได้หลายกว่านี้ก็ให้พ่ออยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไป ให้พ่ออายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อความเจ็บก็บ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสาธุ
สาธุเนาะ เนี่ยอ้ายก็สิได้อันขอโตวไปเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้เนาะ
โดย
เป็นแหละมื้อหน้ามื้อหน้าจังพ้อกันใหม่ มีเวลาก็สิ มาเยี่ยมใหม่ สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย พี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่น้ำหนองเพิ่นยังอัน เต็มอยู่บัดนี้น้องเพิ่นก็จนสิบกเพียงบ่เอวเดี๋ยวนี้ ย่านบ่เพียงเนาะน้องหนิงเนาะ
โดยบ่เพียง
ย่านบ่เพียงดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย กลับมาบัดนี้เข้ามาหาทางน้องนิงเอาเงินทางพ่อฮักเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ฝากเงินมาให้จังเทื่อน้องอยากไปเด่นบุญพี่น้องไปเที่ยวงาน เนาะ ก็เลยมามอบให้เพิ่น จังใดก็อยู่ดีมีแฮงนะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ FC ทั้งหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชายใจกันน้อยพี่น้อง บรรยากาศต่อเพื่องแห้งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องจังได้ก็อยู่ดีมีแฮงพี่น้องคลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC หลายพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ